อ่ะ มาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 20 เขาบอกว่าให้ y เท่ากับ fx ถ้าอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x เท่ากับนี่นะครับ kx กำลัง3ลบ 10x บวก6เมื่อ x มีค่าใดๆ และ k เป็นค่าคงตัวนะครับ และเขาบอกว่า f 0เท่ากับ1 f prime 1เท่ากับ0แล้ว f ลบ1เป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะก็เจอศัพท์คำหนึ่งอัตราการเปลี่ยนแปลงหมายถึงอะไรถูกต้องครับก็คืออนุพันธ์หรือการดิฟนั่นเองของ y เทียบกับใครเทียบกับ x เพราะงั้นมันก็คือ dy by dx ถูกไหม dy by dx ก็คือ f prime x ก็คือ x kx กำลัง3ลบ 10x บวก6ถูกป่ะแล้วเขาบอกอะไรมาเขาบอกว่า f prime 1เท่ากับ0นะ f prime 1เท่ากับ0แล้วก็แทน x เป็น1ลงไปนะครับคิดเลขจับเท่ากับ0นะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ k ลบ10บวก6เท่ากับ0แก้สมการหา k ก็จะได้ว่า k เท่ากับ4โอเคนะเพราะฉะนั้นเราน้องก็จะได้เป็น fx f prime x นะเท่ากับ 4x กำลัง3ลบ 10x บวก6ทีนี้เราจะหา fx ทำไงจาก fx สมมติว่ามี fx มาแล้วเราหา f prime x เราทำไงนะเรา diff นะเรา diff ถ้าเรามี f prime x เราจะหา fx เราทำไงอะไรตรงข้ามกับ diff ถูกต้อง integrate เพราะนั้นเราก็จะ integrate ของตัวนี้นะครับเทียบกับ x นะครับเป็น integrate แบบไม่จำกัดเขตนะอ่ะเราก็ integrate ทีละตัวได้อะไรมั่ง 4x กำลัง3 integrate ได้ x กำลัง4นะลบกับ 10x integrate ได้ 5x กำลัง2 6 integrate ได้ 6x อย่าลืมว่า integrate แบบไม่จำกัดเขตต้องบวกอะไรเข้ามาด้วยบวก c นะต้องบวก c เข้ามาด้วยอ่ะแล้วเขาบอกอะไรอีกเขาบอกว่า f 0เท่ากับ1ถูกไหมเราก็แทน x ตัวนี้เป็น0ซะอ่ะแล้วแก้สมการหา c อ่ะตรงนี้จับเท่ากับ1นะทั้งพจน์ก็ได้นี่0 0 0บวก c เท่ากับ1 c ก็จะเป็น1โอเคนะเพราะนั้นหนูก็จะได้ fx เต็มๆเนี่ยเป็นตัวนี้ fx เท่ากับ x กำลัง4ลบ 5x กำลัง2บวก 6x แล้วก็บวก1โอเคนะแล้วเขาถามว่า f อะไรเอ่ยเขาถามอะไรเขาถามว่า f ลบ1เป็นเท่าไหร่หนูก็แทนอะไรลงไป f 1 f ลบ1นะก็ใส่ลบ1แทนลงไปใน x ให้หมดคิดเลขออกมาเสร็จสับปุ๊บได้ลบ9เพราะนั้นตอบช้อยที่เท่าไหร่ช้อยที่2นะ